บอนสีในตระกูลไก่ค่ะ อีกชนิดหนึ่งนะคะ มีเอกลักษณ์แล้วก็เตะตามากเวลาอยู่ในฝูงบอนสีนะคะ นี่คือใบเล็กๆ ใบที่กำลังขึ้นมาใหม่ ก้านสีนี้เขียวค่ะ มีแทงยอดขึ้นมา แบบนี้นะคะ ช่วงหน้าหนาวอันนี้คือแอดไม่ได้เลี้ยงตู้อบเลยค่ะ ใส่ไว้ข้างนอกเลยนะคะ ก็จะมีความไม่สดชื่นเท่าไหร่นะคะ สภาพก็จะประมาณนี้ แต่ว่า ต่อให้ลองหา ที่รองนะ มาหล่อน้ำไว้นะคะ ก็จะดีขึ้นนะคะ บอนสีชนิดนี้ชื่ออะไรเอ่ย มาถามกันหน่อย บอกพิมพ์กันหน่อยนะคะ ว่าบอนสีชนิดนี้ชื่ออะไรคะ อยู่ในตระกูลไก่ค่ะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ แนะนำสะสมได้นะ ราคาไม่